สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับวันนี้เรามาวิเคราะห์เหรียญคริปโตเคอเรนซีกันนะครับเหรียญดิจิตอลกันว่ามีทิศทางเป็นยังไงนะครับกับแพลตฟอร์ม Bitkub นะครับเรามาเริ่มต้นในส่วนของเหรียญ Bitcoin กันนะครับผมในส่วนของเหรียญ Bitcoin ที่ time frame สิบห้า นาทีนะครับค่อนข้างจะเป็น uptrend นะครับก็คือเป็นลักษณะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับสลับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเทรนขาขึ้นก็คือเป็นลักษณะเป็นขั้นบันไดนะครับ ขั้นบันไดขึ้นไปที่ time frame สิบห้า นาทีนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ time frame เออผมจะปรับเป็น time frame ในส่วนของ time frame หนึ่ง day นะครับว่า time frame หนึ่ง day นั้นมีทิศทางเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของ time frame หนึ่ง day นะครับเอ่อ time frame หนึ่ง day นะครับ time frame หนึ่ง day ก็ลักษณะเป็น up trend นะครับก็คือเป็นลักษณะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับหลังจากที่กราฟ บี ที ซี หรือว่า Bitcoin ได้ไต่ระดับต่ำลงมานะครับไต่ระดับต่ำลงมามาถึงถึงจุดจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจุดอิ่มตัวนะครับแรงขายค่อนข้างจะไม่มี volume นะครับก็เลยดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับสำหรับกราฟ บี ที ซี นะครับมาถึงหน้า time frame ราคาบริเวณนี้นะครับซึ่งเป็น target เป้าหมายของราคานะครับ นะครับ ก็คือราคาประมาณนี้แล้วก็ดีดขึ้นไปต่อนะครับ ภาพรวมของวันนี้ก็ลักษณะเป็น uptrend นะครับก็คือเป็นลักษณะเป็นเทรนขาขึ้นในส่วนของวันนี้นะครับก็ยังอยู่ที่ uptrend ในส่วนของ บี ที ซี นะครับแล้วเราลองมาดูในเหรียญต่อมาก็คือเหรียญ Ethereum นะครับ Ethereum ก็เช่นกันนะครับ Ethereum เนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับเหรียญ Bitcoin เลยนะครับก็คือลักษณะเป็น uptrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับในส่วนของเหรียญ Ethereum นะครับเมื่อกราฟได้ไต่ระดับต่ำลงมานะครับก็คือมา มาสร้างราคา target บริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นแนวต้านเก่านะครับ target แนวต้านเก่าของราคานะครับทำให้กราฟดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับเกิด uptrend สัญญาณ uptrend หลังจากที่มีการเทขายลงมานะครับ มาถึงแนว แนวต้านซึ่งเป็น target ราคาเดิมนะครับบริเวณนี้นะครับมารับบริเวณนี้แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับทำให้เป็น uptrend ก็คือเป็นเทรนขาขึ้นขึ้นไปนะครับ ดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับผมคาดการณ์ว่าเหรียญ Ethereum น่าจะมาย้ำย้ำ sideway อยู่บริเวณนี้นะครับ ถ้าทะลุ กรอบ ภาคราคากรอบนี้ไปนะครับ กรอบภาคราคาก็คือกรอบนี้นะครับ นะครับโซนภาคราคาโซน sideway นะครับ ถ้าทะลุโซนนี้ไปได้นะครับมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับแต่ถ้ายังไม่ทะลุนะครับ ก็มีโอกาสที่เป็น downtrend ก็คือปรับตัวเป็นเทรนขาลงต่อไปนะครับสำหรับเหรียญเอ่อ Ethereum นะครับหรือเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ Bitkub Coin นะครับเหรียญ Bitkub Coin เป็นเช่นไรนะครับที่ time frame หนึ่ง day นะครับและนี่ Bitkub Coin ถ้าเพื่อนๆจะเห็นก็คือจะเห็นได้ว่านะครับเหรียญ Bitkub Coin นั้นค่อนข้างที่จะ เอ่อเป็นลักษณะของเอ่อมีแนวรับแนวต้าน ที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นโซนแนวรับนะครับ ราคา target ที่เป็นในส่วนของแนวรับนะครับ บริเวณรับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นก็คือเล่นค่อนข้างจะง่ายนะครับ ก็คือมีแนวรับแนวต้านที่ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนเลยนะครับสำหรับเหรียญ Bitkub Coin นะครับ เนี่ยผมได้ตีเส้นแนวรับแนวต้านให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยก็คือค่อนข้างจะเป็นในส่วนของแนว แนวรับแนวต้านแข็งแรงนะครับ ก็คือ target ราคา ที่ทำการตีเส้นไว้นะครับ ก็คือถ้าสมมติตอนนี้นะครับไม่ได้มาย้ำๆในกรอบ sideway บริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณกรอบ sideway สำหรับ time frame หนึ่ง day นะครับ ถ้าทะลุกรอบ sideway นี้นะครับ มีโอกาสที่จะจะไปยัง target เป้าหมายต่อไปนะครับ target ราคานะครับ แล้วก็ target ราคานะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าผ่านก็คือมีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมาย่ำๆอยู่บริเวณนี้นะครับ มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไป หรือว่าถ้าสมมติว่าทะลุโซนแนวรับลงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะดีดตัวลงมานะครับ มีโอกาสที่จะดีดตัวลงมามายังแนวรับด้านล่างนะครับ แนวรับบริเวณนี้นะครับ ก็คือเป็นกรอบ sideway กรอบใหญ่เลยนะครับ บริเวณนี้ ค่อนข้างจะเป็นกรอบ sideway ใหญ่นะครับสำหรับเหรียญ Bitkub Coin บริเวณนี้นะครับ กรอบ sideway ใหญ่นะครับ ผมคาดการณ์ว่า ไม่น่าจะลงต่ำไป กว่านี้กว่า สองร้อย แล้วนะครับ น่าจะดีดขึ้นไปต่อนะครับสำหรับเหรียญ Bitkub Coin นะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นไปได้นะครับย่อมเป็นเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับสำหรับเหรียญ Bitkub Coin เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นเช่นไรนะครับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี ค่อนข้างจะเห็นเป็น up เอ่อค่อนข้างจะเป็น downtrend นะครับ ก็คือเป็นเทรนขาลงเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับ time frame หนึ่ง day นะครับ ก็คืออมีแรงขายเยอะนะครับ แรงซื้อจะไม่ค่อย มี volume สักเท่าไหร่นะครับ ก็คือมาย่ำๆบริเวณนี้นะครับ ลงมาลงมาดีตัวลงมานะครับ หลายสัปดาห์ แล้วนะครับ ก็ยังไม่มี volume ที่จะเป็น แรงซื้อเข้ามานะครับ เพื่อทำให้กล้าผลักดันราคาขึ้นไปต่อนะครับ ยังไม่มี volume แรงซื้อนะครับ ที่จะทำให้กล้าผลักดันขึ้นไปต่อได้ในช่วงเวลานี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับเราเราลองดูในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับเหรียญ Litecoin เป็นเช่นไรก็เช่นกันนะครับ ก็คือลักษณะเป็น downtrend นะครับ จะคล้ายๆกับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เราลองมาดูในส่วนของเหรียญที่สำคัญสำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ดูในส่วนของเหรียญเมนานะครับเหรียญเมนาเป็นเช่นไรนะครับเหรียญเมนาก็เช่นเดียวกันนะครับ ที่ผ่านมาก็คือลักษณะเป็น downtrend นะครับ แต่ณช่วงเวลาปัจจุบันนะครับ กราฟได้ไต่ระดับขึ้นไปนะครับ ถ้าผ่านแนวบริเวณโซนราคานี้ขึ้นไปนะครับ โซนราคานี้นะครับ มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปต่อ มีโอกาสที่ดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเป็นโซนราคาที่เป็น sideway แข็งแรงเลยนะครับ บริเวณโซนนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเหรียญเมนานะครับ มาดูในส่วนของเหรียญเจฟินนะครับ เหรียญ JFIN เป็นเช่นไรนะครับเหรียญ JFIN ก็จะคล้ายๆกับเหรียญ Bitkub เลยนะครับ แต่แปลกที่ว่าเหรียญ JFIN ก็คือที่ผ่านมานะครับที่ time frame หนึ่ง day ก็คือจะเป็น downtrend นะครับก็คือลักษณะเป็นเทรนขาลงเป็นส่วนใหญ่นะครับ ลักษณะเป็นเทรนขาลงนะครับ ก็คือเหรียญมันจะมาย่ำๆบริเวณนี้นะครับก็คือเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับกรอบพักราคา บริเวณกรอบนี้นะครับ นี่คือบริเวณกรอบพักราคานะครับ กรอบพักราคาของสำหรับเหรียญ JFIN นะครับถ้าทะลุถ้าทะลุ แนวราคานี้นะครับมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปต่อนะครับก็คือเป็น uptrend นะครับแต่ตอนนี้คือ volume แรงขายยังเยอะกว่าแรงซื้อนะครับ ถ้าดีดขึ้นไปแล้วก็ทะลุ target ราคาตรงนี้นะครับ ก็ดีดขึ้นไปต่อนะครับ นี่ก็ ผมตีเส้นเทรนให้เพื่อนๆดูนะครับ แนวรับแนวต้านนะครับถ้าผ่านช่วง ที่ผมตีเส้นขึ้นไปมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับสำหรับเหรียญ JFIN นะครับ เราลองมาดูในส่วนของเหรียญน้องหมานะครับหรือว่าเหรียญ Dogecoin Dogecoin ไม่ใช่ไรนะครับ Dogecoin ณช่วงเวลาสั้นๆนะครับมีณช่วงเวลาสั้นๆก็คือลักษณะ ที่ time frame หนึ่ง day ก็จะเป็น downtrend เป็นส่วนใหญ่นะครับ downtrend ก็คือเป็นเทรนขาลงส่วนใหญ่นะครับขึ้นขึ้นแป๊บเดียวนะครับ ถ้าเราตีเป็น up downtrend ลงมานะครับคือไปชน แล้วก็ย่ำๆแล้วก็ชนแล้วก็ย่ำๆแล้วก็ลงมาต่อนะครับณปัจจุบันก็คืออยู่ในกรอบ sideway นะครับที่ time frame หนึ่ง day นะครับกรอบ sideway บริเวณนี้นะครับ นี่ก็ค่อนข้างเป็นกรอบ sideway นะครับบริเวณนี้ก็คือราคาจะมาย่ำๆบริเวณนี้นะครับแล้วก็ดีดตัวลงมานะครับ ผมคาดการณ์ว่าน่าจะลงไปต่อนะครับสำหรับเหรียญ Dogecoin นะครับโอเคเหรียญ Dogecoin ผ่านไปนะครับ มาดูในส่วนของเหรียญอะไรต่อดีเหรียญเนียนะครับ เหรียญเนียเป็นเช่นไรนะครับเหรียญเนียก็คือณที่ time frame หนึ่ง day นะครับวันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็น อ่า uptrend นะครับลักษณะแคบๆของวันสองวันก็คือมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนะครับ คือ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีแนวรับแนวต้าน ที่ชัดเจนนะครับแนวรับแนวต้านชัดเจนนะครับสามารถใช้ ประกอบการตัดสินใจในการเข้าทำกำไรได้เลยนะครับผม แน่นอนการลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิทัลจะมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็ไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับควรตัดสินใจในการลงทุนดีๆแล้วก็ศึกษาข้อมูล นะครับเกี่ยวกับเหรียญแต่ละชนิดนะครับให้เข้าใจก่อนแล้วก็มาลงทุนนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบการนำเสนอโดยสังเขปเพียงเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำอะไรกับ Bitkub สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับสวัสดีครับผม